สวัสดีครับ ขณะนี้ผม อยู่ที่วัดย่อเหนือนะครับ ผมสิพามาเบิงถ้ำจำลอง ครับถ้ำจำลองนี่อยู่ที่วัดย่อเหนือตำบล ย่อ อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร อ้าวซึ่งวัดนี้ก็เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เพิ่นว่าเพิ่นสร้างถ้ำจำลอง เลยสิพามาเบิ่งมื้อนี้ ว่าถ้ำจำลองเพิ่นสิมีความสวยงามขนาดใดเด้อครับ นี่ก็คือบริเวณด้านหน้าหรือทางเข้านะครับ เพิ่นก็จัดเป็นซุ้ม แดงๆอ่าเพิ่นว่าใกล้วันตรุษจีนแล้วเพิ่นก็เลยซื้อ แต่ง โคมไฟ เป็นมุมอีกมุมหนึ่งที่ไว้สำหรับถ่ายรูปนะครับสำหรับผู้ใดที่เขามาเยี่ยมชมนะครับ อ่าก็มีความสวยงาม นี่ครับ ซึ่งทางพุ่น หรือว่าด้านด้านตอนนี้คือเป็นด้านนอกนะครับ ด้านนอกของวัด เดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งด้านทางพุ่นครับ พุ่นครับเพิ่นประดับดอกไม้โอ้สวยงามครับ เป็นดอกกล้วยไม้ว่าซั่นพูด งามอยู่เลยครับเพิ่นเฮ็ด อ่าเพิ่นจัดเพิ่นแต่งครับ อ่าครับ พูดทางพุ่นก็มีหลวงพี่กำลังย่างมาครับซึ่งวัดยอเหนือนี่ก็ มีอ่า พระภิกษุนะครับ จำพรรษาอยู่ตรงนี้อยู่ตลอดนะครับ เดี๋ยวจะพาย่างไปเบิ่ง อ่าสำหรับด้านนี้ก็คือ เป็นด้านนอกนะครับ ยังบ่ทันได้อยู่ในถ้ำนะ ยังเป็นด้านนอกอยู่นะครับ นี่ก็เป็นกุฏิเพิ่นนะครับกุฏิ อ่าสำนักเทศ สามัคคีเสียงธรรมนะครับเด้อเพิ่นเป็นพระอาจารย์ชื่อดัง อ่าซึ่งเป็นพระอาจารย์นักเทศชื่อดังใน YouTube นะครับ คันผู้ใดเขาไปเบิ่งอ่า เรื่องเทศนี่ เพิ่นนะครับ ที่ ชื่อดังอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็คือเป็นวัด อ่าเป็นสำนักเทศสามัคคีเสียงธรรมนะครับ เป็นของพระอาจารย์สุริยานะครับ อ่า ก็ เป็นนักเทศชื่อดังนะครับก็เข้าไปติดตามได้นะครับอยู่ในทาง Facebook เนี่ยคือบริเวณด้านนอกเลยครับ นี่ครับบ้านนอกเนี่ยเพิ่นก็จัดให้เป็นอ่าหน้าผานะครับแล้วก็มีรูปพญานาค นี่ครับ ก็งามอยู่เลยครับผู้ใดบ่ทันได้เคยมาก็ลองแวะมาเบิ่งเด้อครับเด้อ เส้นทางก็ ออกจากวัดออกจากจังหวัดยโสธรมาอุบลราชธานีนะครับ เราห่างออกจากออกจากยโสมาได้ประมาณสิบ สิบสี่กิโลนะครับ สิอยู่ซ้ายมืออยู่ฝั่งทางเดียวกันกับ พระธาตุกองเขาน้อยเด้อครับ นี่นี่ด้านนอกเพิ่นปั้นรูปพญานาค หลากหลายแห่งครับ แล้วก็สวยงามพร้อม นี่ก็เป็นพญานาคสามเศียรนะครับ ตอนที่ผมถ่ายนี่ก็อยากย้อนเสียงนิดหน่อยนะครับเพราะใส่มือถือธรรมดา อ่าบ่มีอุปกรณ์ที่ อ่าว่าง่ายว่าอุปกรณ์แพงๆมาถ่าย ภาพอาจสิบ่ชัดเจนนะครับก็โอซะเบิ่งเอาอยากให้เบิ่ง อ่าความงามของสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็ได้หรือว่าถือเป็นวัด ก็ได้นะครับ เพราะว่าเพิ่น มีพระภิกษุจำพรรษาอยู่นี่หลายหลายองค์ครับ อ้าวย้ำมาอีกครับจังหน่อยบาดนี้ ฟังทั้งพีก็มีนะ นี่ก็เป็นรูปพญานาคนะครับ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งถ้ำครับมีมีถ้ำมีถ้ำอยู่ด้านใน นี่ครับทางเขาถ้ำน้อยเพิ่นว่า อยู่ด้านนอกก็มีพญานาค นี่ครับเกี่ยวอยู่สองสาม นี่ครับ เพิ่นบ่ทันได้เปิดไฟเลยครับ เดี๋ยวที่เขาไปเปิดไฟด้านในให้เบิ่ง นี่ครับนี่คือด้านในนะครับ ผมย่างออกมาเข้ามานี่มันย้อนแสงจักหน่อยก็เลยบ่เห็นนะครับก็เลยตัดออกไป แต่ว่าบริเวณด้านในนี่มีพญานาคด้วยครับนี่ ปั้นพญานาคไว้เกี่ยวเสาไว้ นี่คือบริเวณด้านถ้ำอ่าด้านถ้ำน้อยนะครับด้านนอก เพื่อการเฮ็ดได้แบบ งามนะครับ นี่พญานาค หดไหลเกี่ยวไปด้านนอก อ่านี่ครับ เพิ่นก็เปิดไฟให้เรียบร้อยแล้วครับ อ่านี่คือบริเวณถ้ำน้อยด้านนอกนะครับ ซึ่งวัดย่อเหนือนี่ครับเพิ่นสร้างมา ก็ สองสาม ปีแล้วล่ะครับบ่ทันได้แล้วเสร็จ ก็ยังสร้างไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่งบประมาณเพิ่นปีใดเพิ่นได้เงินหลายเพิ่นก็สร้างหลายครับปีใดเพิ่นมีงบประมาณน้อยเพิ่นได้เงินน้อยก็ สร้างไปตามงบประมาณนะครับ ถามว่าแล้วบ่ก็ยังบ่แล้วเด้อครับ แต่เขามาเที่ยวมาชมได้ครับ นะเพิ่นเปิดให้เที่ยวให้ชมอยู่ อ่าตอนนี้ก็กราบพระจักหน่อยครับ สาธุเด้องวดนี้ให้ถูกหวยรวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่รางวัลใดก็ได้ครับแต่ให้ดีเป็นรางวัลที่หนึ่งเด้อสาธุ <laughs> โอ้ยขอหยังก็ได้เนาะเอาขอขอให้รวยแล้วครับ อันถูกลอตเตอรี่ก็ ผมก็สิมาสร้างซอยเลยครับ นะ เอาบัดนี้หลังจากเฮาไหว้พระแล้วอธิษฐานแล้วก็ เอาเข้าไปเบิ่งด้านในครับบัดนี้ ด้านในถ้ำใหญ่ครับองค์พระประธานใหญ่ข้างในครับ ครับตามไปเบิ่งกันเลยครับ อ่าเฮากลับออกมาจากถ้ำน้อยแล้วเดี๋ยวเฮาสิพาเข้าไปเบิ่งถ้ำใหญ่เด้อครับ หรือว่าด้านในองค์พระประธานองค์ใหญ่นะครับ ถึงทางเข้าก็อยู่ทางพุ่นแล้วครับ ทางหลวงพ่อเพิ่นย่างออกมาหมดแล้วครับ ครับซึ่งหลังจากย่างมาแต่ทางด้านนอกแล้วครับก็สิเข้ามาทางบริเวณ ด้านในครับองค์พระประธานใหญ่ อ่าซึ่งตรงนี้เพิ่นก็มี อ่าให้ บูชาดอกไม้เข้าไปไหว้เด้อครับเด้อ บูชาดอกไม้เข้าไปไหว้พระประธานนะครับ นี่ก็เป็นดอกไม้นะครับ อันนี้เป็นน้ำมันพืช น้ำมันนะครับเพิ่นสิเตรียมไว้สำหรับผู้อยากทำบุญ อ่าต่อเดิมเอ่อต่อ ดวงชะตา อ่าให้เติมน้ำมัน จุด เทียนนะครับ ให้ต่อดวงชะตาให้รุ่งเรืองคือจังแสงเทียนที่เฮาจุดไปนะครับแล้วก็มีตู้บริจาคเฮาสิหยอด ตู้บริจาคได้ครับเด้อ อ่าเท่าใดก็ได้เป็น แล้วแต่กำลังศรัทธา เพื่อบูชาดอกไม้เข้าไปไหว้ อ่าด้านในองค์พระประธานนะครับแล้วก็มีการทำบุญนี่ก็หลายอย่างนะครับนี่ก็เป็น อ่าเครื่องสังฆทานนะครับ ผู้ใดมาแล้วก็อยากถวายสังฆทานทำบุญต่อ ดวงชะตาอ่าทำบุญมา ถวายผ้าไตรก็มีนะครับนี่ถวายผ้าไตร อ่าก็คือมีพนักงานอ่า คอยดูแลอยู่นี่ครับ แต่ว่าเพิ่นหายไปไสบุนี่ครับพุ่นอยู่ด้านในก็มีนะครับ นะก็มาทางนี้ก็สิเป็น ทางเข้า นะครับนี่ฮอดแล้วทางใน นี่ครับด้านในของถ้ำเด้อครับเด้อ นี่ครับมีองค์พระประธานน้อยตั้งอยู่สูงๆพุ่นครับ นี่ครับทั้งหมดนี่คือปูนปั้นเด้อครับเด้อ อ่า ทั้งหมดนี่คือปูนปั้นเพิ่นปั้นไว้เป็นถ้ำจำลองนะครับ ครับอันนี้ก็คือยังยังอยู่ด้านนอกนะครับนี่ด้านในก็เข้าไปทางประตูนี่ครับ อาจจะข้าเข้าไปเบิ่งครับว่าในมันจะเป็นยังไง อ่าตรงนี้ก็เป็นอ่านี่ครับผู้ใด อยากได้เลขได้หวยนะครับนี่ก็มาจุดขอพรของไอ้ไข่ นี่ครับ เพิ่นพากันจุดธูปโอ้เบิ่งก่อนว่าเพิ่นจุดธูปยังแน่นี่ เอาเอานี่นี่นี่ มีเลขอยู่ได้ครับนี่อ่าตั้งหลายตัวเนี่ยเอาผู้ใดตาดีเห็น ก็ให้ถึงน้ำกันเด้อครับนี่ไม่เลยนี่ คือด้านหน้านะครับด้านหน้าทางเขา เป็นรูปของไอ้ไข่เพื่อ จะมาจุดธูปขอ หวย อ่าบอกกันง่ายๆสำหรับข้อหวยนะครับ ด้านหน้าก็มีพญานาคสององค์ นี่ครับปั้นตั้งไว้ข้างหน้านี่มีความสวยงามครับ อ่ายางเข้ามาจักหน่อยในบริเวณด้านใน โอ้คุณนะครับ มีพญานาค หลายครับนี่พันอยู่เต็มเสาเลยครับนี่ คุณครับ ตั้งหลายอยู่ด้านบนก็มีนะครับ ผมมีแต่พญานาคเต็มเลยครับ อ้าว ซึ่งผู้ใด ผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาชมได้เด้อครับ สวยงามครับวัดนี้ครับ ซึ่งบริเวณตรงนี้เพิ่นก็มีให้บูชาลูกแก้วนะครับ หรือว่าทำบุญถวายเนตรพญานาคคุณนะ อันละเก้าสิบเก้าบาท ซึ่งเฮา อ่า บูชาแล้วก็ เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดเป็นดวงตาพญานาคเลยครับนี่ ลูกแก้วนี่ นี่ครับก็ได้บุญนำกันนะครับสำหรับผู้ใดอยากจะ อ่าทำบุญเฮ็ด ดวงตาพญานาคนะครับถ้าเพิ่น ปั้นแล้วเพิ่นก็สิมาใส่ตาพญานาคเลยครับลูกแก้วนี่นี่นี่ครับนี่ นี่นี่เพิ่นสิเฮ็ดใส่ตาพญานาคแบบนี้เลยครับ พญานาคหลายครับนี่หลายองค์หลายอันคักครับหลาย พันเต็มอยู่ครับนี่ นี่ครับ กล้องผมอาจสิบ่ค่อยชัดเจนไปเลยครับเพราะว่าใส่มือถือธรรมดาแล้วก็แสงบ่ค่อยพออ่าโอซะเบิ่งเอา สวยงามครับสวยงาม อืม นี่ครับด้านในเพิ่นก็มี หลายเลยครับพุ่นนะเพิ่นกำลังปั่นก็มีครับ พุ่นพุ่น หลายตัวครับ ว่าข้างนี้ก็มี นี่ครับเชิญร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารนี่เพิ่นก็มีตักบาตรข้าวสาร นี่ครับอยู่ไกลๆทางเข้าไปพญานาคเนี่ย หลายอะไรแนวครับมีแนวให้เบิ่งอยู่ ซึ่งเพิ่นก็สร้างมาทันเสร็จแต่ว่าก็ตอนนี้เพิ่นเปิดให้เขามาเบิ่งแล้วครับอืม แวะเข้ามาได้เลยเด้อครับเด้อผู้ใดสิเข้ามาเบิ่งก็เลย นี่ก็คือ อ่าด้านในนะครับด้านในถ้ำจำลอง เดี๋ยวที่เขาพาเขาไปเบิ่งองค์พระประธานนะครับนี่ครับ องค์พระประธาน คุณครับงามบ่คุณ ตอนนี้เพิ่นยังบ่ทันได้เปิดอ่าหมอกควันนะครับจริงๆก็สิมี หมอกควันยังหลายอย่างอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้เปิดนะครับมันก็เลยเปิด เอาแค่สว่างซะก่อน ตรงนี้ครับยังปั่นพญานาคบ่ทันได้เสร็จนะครับเดี๋ยวสร้างเพิ่นก็กำลังเฮ็ดอยู่ นี่ครับอุปกรณ์เพิ่นก็ยัง บ่ทันเอาหนีอยู่ครับนี่ อ้าวสำหรับท่านใดอยากเข้ามาเบิ่งเข้ามาชมวัดย่อเหนือเข้ามาได้เลยครับปักหมุดเข้ามาเลย อ่าปักหมุดนำทางเข้ามาเลยครับฮอดวัดมับ เข้ามาในก็จะมีความสวยงามแบบนี้แหละครับ นี่ครับตรงนี้ก็สิเป็นบ่อมีแต่พญานาคอ้อมเต็มเลยครับนี่ งามงามครับงาม ซึ่งสิบ่ทันได้แล้วแต่ก็ งามแล้วครับ สำหรับท่านใดอยากเข้ามากราบไหว้แวะผ่านมาบ่ไกลนะครับออกจากถนนใหญ่ออกจากเข้ามาจากถนนใหญ่นี่ประมาณสามร้อยเมตรนะครับบ่ไกลบ่ไกล แวะเข้ามาเลย พูดนะครับ บ่ธรรมดาเด้ครับ ความสวยงามนี่บ่ทันได้เปิดไฟเต็มที่เด้ครับนี่เปิดเฉพาะส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งท่านได้เปิดอยู่ เอาเพราะว่าตอนที่ผมมาก็ยังเศร้าอยู่ครับ นี่ก็เป็นบ่อกราบไหว้พญานาค อ่า นี่ครับเบิ่งบรรยากาศโดยรอบด้วยครับ อ่าครับตอนนี้เพิ่นก็ เปิดไฟให้แล้วครับ นี่ครับโคมไฟด้านบน ซึ่งตรงนี้ก็คือในถ้ำเลยนะครับในถ้ำใหญ่ที่เพิ่น สร้างนะครับ ตรงในองค์พระประธานเพิ่น มีความสวยงามครับ นี่สิ่งถือไฟเพิ่นเหรียญไฟ เข้าไปแล้วก็งามครับ เข้าไปเบิ่งใกล้ๆครับอันนี้ ครับซึ่งหลวงพ่อนี่เพิ่นก็ชื่อหลวงพ่อ เดี๋ยวผมสิไปอ่านนะครับ เพิ่นชื่อหลวงพ่ออีหยัง ชื่อเพิ่นคือชื่อหลวงพ่อพุทธ อ่าพระพุทธอดุล พระพุทธอดุลยนาคมุนีนะครับ พระ พระหลวงพ่อพระพุทธ พระพุทธอดุลยนาคมุนีนะครับนี่ก็คือคำถวายของเพิ่น ผมก็อ่านยากจักหน่อยแนว อ่า อ่านภาษาไทยยังบ่คล่องปานใด อ่าผมให้เบิ่งความสวยงามของนา อ่าองค์พระประธานนะครับแล้วก็หินงอกหินย่อยที่เพิ่นเฮ็ดไว้นี่ งามหลายครับ เพิ่นก็เป็นวัดบ่ใหญ่นะครับวัดน้อยๆแต่ว่าเพิ่นก็กำลังสร้าง อ่า กำลังเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ อืมครับ หินงอกหินย้อยของเพิ่นนี่สุดยอดอีหลีครับ พญานาคสององค์ก็สวยงามเด้อครับ อ่า แล้วก็หินงอกหินย้อยด้านข้างนะย่างไปเบิ่งด้านข้างจักหน่อยครับ บ่ได้มีแต่สำนาพระประธานเด้อครับพี่ฟังทั้งพี่ก็ยังมีอีก ซึ่งถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วนี่ก็เดินเลาะชมได้ครับ อ่าบ่ต้องฟ้าว เฮามาแบบใจเย็นมา อ่านั่งกราบเพิ่นเย็นเหลียวไปเหลียวมาหาพ่อ อ่าเลขดีนะครับ นี่ทางพี่ก็มี บางทีเพิ่นก็ปั้นไว้ได้สวยงามเหมือนกันครับเป็นหินงอกหินย้อยพุ่นน่ะ อ่าเพิ่นบ่ทันได้ลงสีเด้อครับเพราะว่างานบ่ทันได้แล้วเสร็จเพิ่นยังบ่ทันได้ลง เป็นสีเป็นสันนะครับตอนนี้ก็ใส่แสงไฟแสงสว่างไปสักก่อน นี่ครับ อ่าผมก็ให้เบิ่ง ผนังถ้ำโดยรอบ ไปเรื่อยๆสักก่อนเด้อครับ นี่ฮะ นี่เป็นกระปั้นเป็นรูป หินงอกหินย้อยนะครับ ซึ่งด้านบนก็มีนะครับมีองค์พระข้างบน นี่ครับ กล้องอาจจะย้อนแสงจักน้อยครับ นี่ด้านในก็เป็นถ้ำเหมือนกัน นี่ครับเลยผนังถ้ำไป เพิ่นปั้นได้แบบสวยงามนะครับเป็นรูปหินงอกหินย้อยเป็นรูปอ่าซอกหิน ตรงนี้ก็เป็นพระแก้วมรกตนะครับยางกับยางลวงเข้ามาข้างในกราบเพิ่นนะครับเข้ามาข้างใน มีเบิ่งอยู่ครับตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้แล้วเสร็จ ซึ่งอนาคตนี่เพิ่นก็สิเต็มไปเบิดแล้วครับตรงนี้อ่าสิมีแต่พญานาคเต็มไปเบิดแล้วครับ อ่า นี่ครับ ก็บ่หลายนะครับเพราะว่าเพิ่นสร้างบ่ทันได้แล้ว ช่วงนี้ก็ของก็ยังเกะกะพะรุงพะรังอยู่นะครับ อีกในอนาคตปีสองปีนี่ก็สิแล้วไปหลายกว่านี้นะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายบรรยากาศโดยรวมๆให้เบิ่งเด้อครับเด้อ ผู้ใดอยากมาทำบุญก็มาครับผ่านไปผ่านมามาแวะกราบทำบุญ มารวมสารกันก็ได้นะครับเด้อผู้ใดสิมา นี่นะครับ นี่คือวัดย่อเหนือตำบลย่อ อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร ครับย่างกลับมาด้านนอกครับบัดนี้ หลังจากเบิ่งด้านในแล้วแล้ว อ่าสิพาไปเบิ่งกองสลากเพิ่นว่าเพิ่นมีสลากให้จับพร้อมเด้ครับอ่าผู้ใดเข้ามานี่อยากเสี่ยงโชคนี่ก็มาได้เลย เออ พอไหว้พระทำบุญเรียบร้อยแล้วเฮาก็มาจับเป็นสลากเลยครับเด้อในด้านนอก แต่พายางเบิ่งด้านนอกครับเด้อ ของสลากเพิ่น นี่ครับ นี่ด้านนี้ก็มีนะครับนะด้านนี้ก็มีเป็นการ เสี่ยงโชคโยนเหรียญนะครับนี่เสี่ยงโชคโยนเหรียญ เพิ่นว่าเนี่ยโยนใส่บาตร อันนี้ก็ ร่วมทำบุญแล้วก็ได้ความสนุกสนานเลยก็มีการเสี่ยงโชคความนะครับแต่ละบาทเพิ่นก็จะเขียนไว้ว่าโน่นอันนั้นอันนี้ผู้ใดโยนลงก็จะมีความโชคดีตามที่เพิ่นเขียนไว้นะครับอ่าร่ำรวยเงินทองโชคดี การงานความรักนะครับมีเพิ่นเขียนไว้บอกอยู่ผู้ใดโยนเหรียญเข้าไปนี่ โยนดึกเข้าไปก้องร่องเข้าบาทนี่เออก็ถือว่านั่นแหละครับโชคดีแล้วประสบความสำเร็จใน ในสิ่งที่ต้องการหรือว่าในสิ่งที่อธิษฐานไว้นะครับมาทางนี้ก็จะเป็นกองสลากนี่ เต็มเลยครับกองสลากนี่มีแต่ของ อ่าเลยอยากเสี่ยงโชคมาจกสลากมาสอยดาวนี่ครับนี่มาเอาแน่ครับนี่เพียบ ของใส่ บอกว่านี่ กาน้ำฮ้อน หม้อต้ม หม้อนี่ยังนี่ หม้อ นี่ครับหม้อเนื้อย่างนี่ครับเตาปิ้งย่างอันนี้ผสมกันนะอันบางไงนึงครับนี่ พัดลมก็มีด้านในครับ เสื้อเสื้อหมอนสาด กาน้ำฮ้อนติ๊บเขาโอ้สารพัดเยอะแยะครับพุ่นนะเป็นเครื่อง ใส่ ในครัวเรือนก็มีหุ่นแฟบสบู่ น้ำยาล้างจานยาสีฟัน โอ้สารพัดขับหลาย หุ่น กระตรงกระตา ข้างในกระติกน้ำ ตู้เย็นมือถือหุ่นนี่เพียบ นี่นี่ จกลงนี่นะครับนี่ อ่านี่เพิ่นว่าเบอร์ละยี่สิบบาทแล้วก็เมื่อล่วงลงมาได้เบอร์หนึ่งมันก็สิอ่านแล้วว่าถืออิหยังผู้ใดได้ อิหยังก็เอาไปเลยครับนี่ เพิ่นแจกจริงให้จริงครับจกสลากนี่ บ่ได้ตัวกัน นี่แหละครับ คือวัดย่อเหนือผู้ใดสิมาก็มาผู้ใดสิมาเที่ยวก็มาได้ครับเด้อ หลวงพี่เพิ่นกระทา อ่าให้พงให้พรท่านผู้ที่เข้ามาอยู่ครับเนี่ยหลวงพี่เพิ่นก็นั่งถ่ายอยู่นี่แหละครับ อ่าส่วนส่วนท่านผู้มีจิตศรัทธามาร่วมทำบุญก็ได้เด้อครับเด้อ เอา สำหรับมื้อนี้ก็ จะลากันเพียงแค่นี้ครับผม ว่างๆแวะเข้ามาเบิ่งนะครับเด้อวัดย่อเหนือตำบลย่ออำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรมากันได้เลยครับ